The Family Buddy of Your Life.
RSV มันลงไปที่หลอดลมฝอย อันนี้เริ่มหอบแล้ว ลงไปที่ถุงลม อันนี้เป็นปอดบวมแล้ว อันนี้หอบค่ะ
ค่ะ
และโดยเฉพาะคนที่จะเป็นเยอะอาการหนักเนี่ยคือเด็กต่ำกว่า 2 ขวบ นึกภาพเด็ก
อืม
2 ขวบหอบไหมคะ
ค่ะ
พวกนี้ RSV สามารถที่ทำให้เด็กเล็กเกิดอันตราย ต้องนอนโรงพยาบาล จนกระทั่งการหายใจล้มเหลวต้องใส่เครื่องช่วยหายใจได้เลยค่ะ
เจอกันอีกครั้งใน EP นี้นะคะ เรื่องลับเจ้าตัวเล็กค่ะ กับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวนิดาเปาอิน กุมารแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่กับหนิงนันทิยาจิตตโสภาวดีเช่นเคยนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหญิง
วันนี้มาคุยเรื่องฮิตๆกันหน่อยกันแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> เป็นเรื่องฮิตที่หนิงว่าพ่อแม่ก็คงไม่อยากให้ลูกตัวเองได้เจอละแต่ว่าเห็นข่าวตอนนี้แล้วเนี่ยเขาส่งข่าวกันเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในหมู่คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆเนี่ยดูแล้วมันก็ดูน่ากลัวมาก โรค RSV นะคะ คุณหมอเป็นกุมารแพทย์นี่แต่ละวันนี่จะมีคนไข้ RSV นี่เยอะมากไหมคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงฮิตของ RSV ค่ะ
เป็นโรคฮิตเลยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอ RSV มันคืออะไรคะทำความรู้จักกันหน่อย
RSV เนี่ยเป็นตัวย่อของชื่อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อเต็มของมันคือ Respiratory Syncytial Virus ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเชื้อที่ชอบทางเดินหายใจมากเป็นพิเศษ มันจะไปเกาะอยู่ตามทางเดินหายใจได้ตั้งแต่จมูกไปจนถึงหลอดลมถุงลมอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
และขึ้นอยู่กับว่าจะไปก่อปัญหากับส่วนไหนของทางเดินหายใจค่ะ
อืมทำไม RSV ถึงมีผลกับเด็กมากกว่าวัยอื่นๆคะคุณหมอ
เนื่องจากว่าลักษณะของเชื้อเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่ของผู้ใหญ่เนี่ยเคยได้รับเชื้อแล้วนะคะคุณหญิงเขาได้รับเชื้อในวัยเด็กนี่แหละ ทีนี้เวลาที่เรารับเชื้อเนี่ยถ้าเป็นการรับเชื้อครั้งแรกเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหากับระบบทางเดินหายใจได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าเมื่อเรารับเชื้อครั้งที่ 2-3 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีปัญหาน้อยลง เหมือนกับร่างกายเรามีความรู้จักกับมันแล้วส่วนหนึ่งทำให้มีการตอบสนองของไวรัสได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นผลต่อคนที่เป็นเด็กโตหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่ในอาการถึงจะน้อยกว่าเด็กเล็กที่เจอเชื้อเป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะ อาการของเด็กที่ติด RSV จะเป็นยังไงคะ
ก็จริงๆอย่างที่บอกว่ามันไปตั้งแต่จมูกไปจนถึงถุงลมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นที่จมูกคุณหนิงคิดว่าเชื้อไวรัสเข้าจมูกจะมีอาการอะไรคะ
คัดจมูก
คัดจมูกน้ำมูกไหล
ใช่
ถ้าลงไปที่คอเป็นไงคะ
เจ็บคอ
เจ็บคอ ถ้าเป็นลงไปที่กล่องเสียงเป็นยังไงคะ
เสียงแหบ
ถ้าลงไปที่หลอดลมใหญ่เป็นยังไงคะ
หอบ
หลอดลมใหญ่จะเป็นไอมาก
อ๋อไอ
ยังไม่หอบแต่ถ้าเป็นหลอดลมฝอยแล้วก็เป็นถุงลมก็จะหอบ คุณหญิงเนี่ยเกือบเป็นหมอได้เลยนะคะเนี่ย
หนิงกำลังจะบอกทีเดียวค่ะคุณหมอว่าถ้าหนิงตอบได้หมดเนี่ยหนิงเป็นคุณหมอดีกว่า
ตอบได้ทุกข้อ เกือบทุกได้ทุกข้อแล้วค่ะได้ 90% แล้ว
อุ้ย ถ้าเจอคุณหมอเร็วกว่านี้นะถึงจะเปลี่ยนจากการเรียนสื่อสารมวลชนไปเรียนหมอแทนแล้วเนี่ย
ดีนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันไปตั้งแต่จมูกไปถึงถุงลม เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเชื้อตัวนี้ไปเกาะที่ไหนเยอะ แล้วก็ก่ออาการของระบบ หรือว่าส่วนนั้นๆของระบบทางเดินหายใจอะค่ะ
อืม มันมาเป็นระลอกระลอกไหมคะไอ้เจ้าโรคเนี้ยค่ะ
ถูกค่ะ จะมีลักษณะของการระบาดค่ะซึ่งจริงๆ
อืม
RSV ก็อาจจะระบาดทุกปี แต่ว่าจริงๆไม่เคยระบาดหนักขนาดนี้มาก่อนเท่านั้นเอง ก่อนหน้านี้มันมีทุกปีแต่ว่าจะมีเป็นหย่อมนึงแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะมันมีสาเหตุไหมคะว่าที่มันหนักในช่วงเนี้ยมันเกิดจากอะไรอะค่ะ
ลักษณะของไวรัสนี่จะเป็นลักษณะเฉพาะตัว ไวรัสบางชนิดเนี่ยจะระบาดในช่วงฤดูนี้ ไวรัสชนิดนี้จะระบาดในช่วงฤดูนี้ ในแต่ละประเทศก็จะมีช่วงระยะเวลาการระบาดที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า มันคล้ายๆตามสภาพแวดล้อมเนี่ยทำให้ไวรัสนั้นจะคงอยู่นานขึ้นหรือเปล่า คือมันชอบแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะที่เป็นเฉพาะของไวรัสนั้น
ค่ะดูอาการแล้วเนี่ยมันดูไม่ค่อยต่างจากการเป็นไข้หวัดสักเท่าไหร่แต่ว่าพอฟังดูว่าลูกเป็น RSV อ่ะมันดูน่ากลัวความแตกต่างระหว่างหวัดธรรมดากับ RSV มันเป็นยังไงคะ
จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันค่ะ เหตุผลเพราะว่าถ้าเป็นหวัดธรรมดาเราจะพบว่าไปที่จมูกได้ไปที่คอได้ และอาจจะจบแค่จมูกคอจบเลยนะคะ แต่ว่า
อ๋อ
มีหวัดหรือว่าเชื้อไวรัสบางตัวที่ลงไปถึงหลอดลมใหญ่ได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงหลอดลมใหญ่เลยคือไม่หอบ
อื
นะคะ อย่างนี้กลับบ้านได้สบายมาก
ม
แต่ RSV มันไม่หยุดแค่นั้นค่ะ RSV มันลงไปที่หลอดลมฝอย
อืม
อันนี้เริ่มหอบแล้ว ลงไปที่ถุงลม อันนี้เป็นปอดบวมแล้ว อันนี้หอบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และโดยเฉพาะคนที่จะเป็นเยอะอาการหนักเนี่ยคือเด็กต่ำกว่า2ขวบ
อืม
นึกภาพเด็ก2 ขวบหอบไหมคะ
ค่ะ
พวกนี้ RSV สามารถที่ทำให้เด็กเล็กเกิดอันตราย ต้องนอนโรงพยาบาล จนกระทั่งการหายใจล้มเหลวต้องใส่เครื่องช่วยหายใจได้เลย ในขณะที่หวัดธรรมดาจะไม่มีทางทำแบบนั้นได้
โอ้ อือฮึ
แต่ว่าถ้าเป็นในเด็กโต อาการจะน้อยกว่าเด็กเล็ก โอกาสที่จะไปเป็นหลอดลมฝอยอักเสบไปเป็นปอดบวมเนี่ยน้อยมาก ถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือว่า
ค่ะ
วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ค่ะ
พวกนี้ก็เหมือนกันค่ะ คืออาจจะไม่แสดงอาการหรือแสดงอาการแค่หวัดเหมือนหวัดทั่วๆไป
อืม อืมอาการหอบที่มันลงไปถึงข้างล่างเลยที่ลงลึกไปกว่าหวัดธรรมดาเนี่ยจะเป็นกันทุกคนไหมคะ
จะเกิดขึ้นเฉพาะในเด็กเล็กค่ะ
ค่ะ
พวกเด็กโตผู้ใหญ่เนี่ย คือไม่น่าจะเกิด เพราะว่าจะเป็นลักษณะอย่างที่บอกว่า
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยเราเคยเจอเชื้อนี้มาแล้ว แล้วมันมีภูมิคุ้มกันบ้างบางส่วน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฉพาะเด็กเล็กเท่านั้นค่ะที่อาจจะต้องกังวลหน่อยในเรื่องของ RSV
อือฮึเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าอาการมันจะหนักเบาแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะมันหนักขนาดที่ว่า อาการมันถึงขนาดที่ต้องนอนโรงพยาบาลกันทุกคนไหมอ่ะ
ถ้าเป็นเด็กเล็กโอกาสจะนอนโรงพยาบาลจะสูงกว่า
ค่ะ
อาจจะถึง1ใน3ถึง1ใน2อะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นเด็กโตแล้วก็ลงไปไม่ถึงหลอดลมฝอยเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเพราะนั้นโอกาสที่ผู้ใหญ่จะต้องนอนโรงพยาบาลด้วยหมายถึงไม่นอนโรงพยาบาลจริงๆหมายถึงว่าจำเป็นเพราะหอบเนี่ยนะคะแทบไม่มีค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเอกชนอาจจะรับง่ายนิดนึงก็อาจจะนอนเยอะหน่อย
ใช่ เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังก่อนเพราะว่าเนี่ยก่อนเข้ารายการเล่าให้คุณหมอฟังเนี่ยว่า เพื่อนหนิงอ่ะเพื่อนหนิงเพิ่งจะเข้าโรงพยาบาลเพราะเป็น RSV เนี่ยก่อนจะมาอัดรายการก็เลยเมาให้คุณหมอฟังว่าเนี่ยเพื่อนหนิงเป็นคุณหมอเลยถามว่าเพื่อนอายุเท่าไหร่บอกเพื่อนก็จะอายุเท่าหนิงสิคะ <laughs> แล้วก็เลยถามคุณหมอเนี่ยแหละว่าจริงๆแล้วอาการมันหนักถึงขนาดจะต้องเข้านอนโรงพยาบาลหรือเปล่า
อาการที่ต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะคะก็คือ1ก็คือมีหอบนะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดที่เพราะว่าการอักเสบไปถึงหลอดลมฝอยๆเลยกับถุงลมก็คือเป็นลักษณะของปอดบวมเลย แล้วก็อาการอื่นๆที่เราจะสังเกตได้ก็คือการที่เด็กเนี่ยกินไม่ได้เลยดื่มน้ำได้น้อยมากกินอาหารน้อยมากกระสับกระส่ายอะไรเงี้ยนะคะ
อื ม ค่ะ
มีไข้สูงแต่ว่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะเกิดในเด็กเล็กไงคะเพราะนั้นถ้าคนโตอ่ะจริงๆอาการมันอยู่แค่บนๆเนี่ยหรือว่าไปถึงแค่หลอดลมใหญ่เนี่ยพวกนี้จะไอมากได้เจ็บคอเยอะได้มีน้ำมูกคัดจมูกอะไรพวกนี้แต่พวกนี้ไม่หอบ
อืม
ไม่หอบก็ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลพอจะดื่มน้ำได้เยอะหน่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะดูแลที่บ้านได้ค่ะ
ค่ะงั้นอยากให้คุณหมอพูดถึงวิธีการดูแลที่บ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่หน่อยก็แล้วกันเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะไม่อยากให้ลูกนอนโรงพยาบาลอ่ะถ้าจะมาดูแลลูกที่บ้านกับอาการลักษณะแบบนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าการที่ต้องนอนโรงพยาบาลหรือไม่เนี่ยให้ปรึกษาคุณหมอดูแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าคุณหมอยืนยันว่าต้องนอนโรงพยาบาลแต่ว่าหมออาจจะขออนุญาตเป็นโรงพยาบาลรัฐยืนยันแล้วกันนะคะเพราะบางทีโรงพยาบาลเอกชนก็อาจจะนอนง่ายไปนิดนึงก็คือดูอาการหอบการไม่สามารถกินอาหารหรือน้ำดื่มได้เลย หรือดื่มน้ำได้เพียงพอได้เนี่ยพวกนี้อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเด็กยังพอดื่มได้จริงๆตอนช่วงไข้ลงก็พอเล่นได้ไม่มีอาการหอบพวกนี้สามารถดูแลที่บ้านได้ดูแลที่บ้านเนี่ย RSV เนี่ยเป็นไวรัส
อืม
เนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยไม่มียารักษาอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ไม่มียารักษาเพราะนั้นการรักษาคือการรักษาตามอาการนะคะ
อื
ก็คือ1 มีไข้กินยาลดไข้อันที่2ก็คือถ้าสมมติว่าไอเนี่ยจริงๆ
ม
ดีที่สุดของการแก้ไอคืออะไรรู้ไหมคะคุณหญิง
คืออะไรคะ
ดื่มน้ำค่ะ
น้ำอุ่นด้วยไหมคะ
น้ำธรรมดาก็ได้ค่ะ
อื
คืออาจจะหลีกเลี่ยงน้ำใส่น้ำแข็งนิดหน่อยแต่จริงๆน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำใส่ตู้เย็นเนี่ยไม่ได้มีข้อเสียอะไรชัดเจนถ้าสมมติว่ามันทำให้เด็กดื่มได้มากขึ้นก็ให้ดื่มน้ำเย็นหน่อยได้ค่ะ
ม อ๋อ
แล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะเพราะว่าโรค RSV มันชอบทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของตัว เยื่อบุหลอดลม
ค่ะ
เยื่อบุต่างๆเนี่ยมันจะทำงานผิดปกติแล้วมันอาจจะทำให้เกิดเสมหะได้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มน้ำเนี่ยจะช่วยทำให้เสมหะเนี่ยมันไม่เหนียว
อืม
คือดื่มน้ำให้พอนะคะไม่ต้องแบบดื่มน้ำให้มากจนเกินความจำเป็น
อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งของเด็กที่ป่วยเนี่ยก็คือความอยากอาหารการดื่มน้ำก็จะลดลงเพราะฉะนั้นการอยากอาหารจริงๆก็ยังไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคะถ้าเด็กจะกินน้อยลงไปหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าดื่มน้ำพอส่วนใหญ่ก็จะโอเคค่ะ
ลดลง ค่ะ
ส่วนยาแก้ไอจะถามว่ามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนยาแก้ไอโดยทั่วไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่มันชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นก็เน้นที่การดื่มน้ำการนอนพัก
อืม
แล้วก็ลักษณะของการที่อยู่ในอุณหภูมิที่มันพอดีพอดีอะไรประมาณนั้นนะคะอย่าเปิดแอร์เย็นจนเกินไป
อืม
อย่าให้ไปตากฝนในช่วงนี้คือดูแลให้ร่างกายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง
ค่ะนานไหมคะกว่าเขาจะหายอะค่ะ
โดยทั่วไป RSV เนี่ยถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเลยเนี่ยจะหายภายใน1สัปดาห์ อาจจะมีอาการมากขึ้นในช่วง 2-3 วันแรกอาจจะถึง4วันแรกอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อาการจะค่อยๆลดลงและมักจะดีขึ้นภายใน1สัปดาห์บางคนอาจจะเหลืออาการบางอย่างหลัง1สัปดาห์ได้เหมือนกันแต่จะเป็นปลายๆแล้วก็อาการมักจะเห็นชัดเจนว่าดีขึ้นไปแล้ว
ค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยอย่างหลานเนี่ยปิดโรงเรียนเลย1อาทิตย์เพราะว่าก็มีเพื่อนๆป่วยทีนี้พอเปิดเรียนปุ๊บเนี่ยเมื่อเด็กกลับไปเรียนแล้วคุณพ่อคุณแม่เองรวมถึงคุณครูอาจจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็น่าสนใจว่าเราควรจะปิดโรงเรียนไหมนะคะคืออันนี้อาจจะลำบากนิดหน่อยเพราะว่าบางทีแบบโอเคปิดไป1อาทิตย์เสร็จแล้วพอเปิดมามี RSV มาใหม่อะไร
อืม
<laughs> ปิดกันใหม่อีกรอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะลำบากนิดหน่อยเพราะว่า
อืมอืม
มันจะเป็นช่วงฤดูระบาดนะคะ1สัปดาห์เนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าจะพอไหมแต่ว่า
อื ม
ก็ถ้าถามว่าจะต้องดูแลยังไงจริงๆวิธีการที่อาจจะต้องแนะนำเลยก็คือว่าตอนนี้ถ้าใครมีอาการทางระบบทางเดินหายใจก็คือต้องหยุดโรงเรียนไปเพราะว่ามันแพร่กระจายจากคนสู่คนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นแต่ว่าเราอาจจะแยกไม่ได้ว่าอันนี้เป็นหวัดธรรมดาหรือเป็น RSV นะคะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเด็กก็เป็นหวัดกันทั้งปีเพราะนั้นก็จะไม่ค่อยหยุดโรงเรียนกันแต่ช่วง RSV ระบาดเนี่ย แนะนำให้หยุดโรงเรียนไปค่ะถ้าเริ่มมีอาการเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อแล้วก็แนะนำการล้างมือจริงๆเนี่ย RSV เนี่ยมันแพร่เหมือนโควิดนะคะ
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ย
ม
เด็กเล็กจะลำบากนิดหน่อยตรงที่จะใส่แมสยากนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เล่นกันเยอะอะไรเงี้ยก็แนะนำเหมือนกันค่ะล้างมือให้บ่อย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่แมส
กินร้อนช้อนกลางล้างมือหลักการนี้ก็ยั่งใช้ได้ปกตินะคะ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะเหมือนกับโควิดเพราะว่ามันติดโดยการไอแล้วก็ พอไอแล้วก็ไปลดไข้แล้วก็เราสูดไอละอองพวกไอหรือว่าอะไรเข้าไปเงี้ย
อืม
หรือว่ามันอาจจะไปอยู่ที่มือที่เราป้ายจมูกอะไรเงี้ยนะคะหรืออยู่ที่สิ่งของที่เราไปจับแล้วเพื่อนก็มาจับอะไรเงี้ยหรือว่าดื่มน้ำแก้วเดียวกันอะไรทำนองนี้นะคะมันติดแบบเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็เป็นหลักการในการป้องกัน ทั่วๆไปนะคะที่เรายังคงต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าคือถ้าเรากินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่แมสเนี่ยมันช่วยป้องกันได้เยอะมาก
มันเป็นหลักการที่ช่วยป้องกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกอะว่ามันยากเพราะว่าโรคนี้มันเป็นโรคที่มีอาการเยอะในเด็กเล็กและเป็นเด็กเล็กเนี่ยเป็นเด็กที่ล้างมือบ่อยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้ก็ไม่อ่ะคงไม่
ใช่ไหมคะใส่แม
เราคงไม่สามารถจะไปบังคับ
สตลอดเวลาได้ไหม
ยากมากค่ะ
แล้วเด็กจะแบบว่าจะไม่เล่นของเล่นอันเดียวกันแล้วเอาไปอมได้ไหม
ยากที่สุด
<laughs> นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามาตรการเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเด็กเล็กมันทำพวกนี้ได้ยากเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกอ่ะ หยุดโรงเรียนไปก่อนนะคะถ้าใครมีอาการ
<laughs> อืม
ถ้าใครที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น RSV หายสนิทก็ค่อยมาหรือใช้เวลา1อาทิตย์นะคะเมื่อเริ่มมีอาการแล้วก็ห่างไป1อาทิตย์แล้วก็กลับมาเรียนได้
ค่ะคุณหมอคะโรคประจำฤดู
ประมาณนั้นค่ะ
นอกจาก RSV แล้วยังมีอะไรอีกที่พอถึงเนี่ยช่วงใกล้หน้าหนาวแบบนี้แล้วที่โรงเรียนหรือคุณพ่อคุณแม่ต้องระมัดระวัง
จริงๆเรื่องไข้หวัดใหญ่นะคะแต่ว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันเป็นประเด็นของการแพร่กระจายไปในโลกด้วยนะคะแปลว่าพอเราปิดประเทศไม่ได้เจอคนอื่นเนี่ยไข้หวัดใหญ่ดูเหมือนก็จะ
ค่ะ
ไม่ค่อยเยอะค่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เบาบางลงไปเนาะแล้วคนใส่หน้ากากอะไรกันด้วยมันก็ช่วยได้ด้วยไหมคะ
ก็อาจจะช่วยด้วยเพราะว่าจริงๆไข้หวัดใหญ่มันจะแบบมีได้ทุกวัยมากกว่า RSV
อืมอืมค่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลทั้งครอบครัวกันเลยนะคะคุณหมอมีอะไรฝากถึงคุณพ่อคุณแม่หน่อยไหมโดยเฉพาะในช่วงนี้กับเรื่องโรคระบาด
ก็คือจะบอกว่าถ้าคุณพ่อแม่ได้ยิน RSV ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะให้กลับไปดูลูกถ้าลูกยังดีด้าเล่นได้พอกินได้ลูกไม่เป็นไรค่ะอีกสักพักก็หายนะคะ
<laughs> ฟังคุณหมอวนิดาแล้ว RSV ดูชิวชิว <laughs> จริงอาจจะไม่ใช่โรคที่มันมีความร้ายแรงอะไรมาก
ถ้าลูกเป็นเด็กน้อยหรือลูกมีโรคปอดเรื้อรังลูกเป็นโรคหัวใจอยู่เดิมก็ไม่ชิลค่ะถ้าแบบนั้นให้สังเกตว่าถ้าลูกดูหอบลูกไม่ยอมเล่นลูกไม่ยอมกินอันนี้ไม่ชิลนะคะอันนี้พาไปพบหมอค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะก็สังเกตอาการของลูกด้วยนะคะแล้วก็ให้อยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอกันละกันนะคะวันนี้หมดเวลาของ EP นี้แล้วนะคะและเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะคุณหมอวนิดากับหญิงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ